คันนี้ช่วงล่างไม่ร่อนแน่นอนนะสำหรับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี นะคะทุกคนค่ะรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แต่พิเศษสำหรับเจ้าคันนี้แดงแจ๋มาเลยทุกคนคือสวยมากๆ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เข้ามาสภาพพร้อมใช้งานได้แบบนี้เลยพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้าเรียบร้อยรอบคันค่ะ จุดเด่นของ Mazda ทุกคนรู้อยู่แล้วซื้อมือสองคุ้มที่สุดเพราะว่าป้ายแดงราคาหนึ่งล้านสองแสนบาท มือสองวันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับป้ายแดงหายไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ และเจ้าคันนี้นะมากับเลขไมล์หกหมื่นกิโล ข้างในคือเนียบมากๆ รับประกันโครงสร้างรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้ด้วย อันนี้พอดีเป็นรถเพิ่งเข้านะ ก็เลยอยากให้ดูในสภาพตัวเข้านะคะ และใครอยากได้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมเดี๋ยวทักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีฝ่ายขายนะช่วยดูแลให้นะคะ คันนี้ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญาค่ะ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ใครอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด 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 นะคะ กดหนึ่งแล้วก็ติดต่อฝ่ายขายได้เลยจ้า